นาโต้พลาดครั้งใหญ่ค่ะ ปกปิดข้อมูลอาวุธจนทำยูเครนจนตรอก ซ้ำชาติตะวันตกถอดใจส่อลอยแพไม่ช่วยต่อ สืบเนื่องจากกรณีที่ยูเครนออกมายอมรับเองว่าวันชาติตะวันตกเกิดอาการเหนื่อยหน่ายสงครามและลดการสนับสนุนยูเครนก็ยิ่งทำให้ยูเครนเผชิญกับชะตากรรมที่ยากลำบากพร้อมทั้งเร่งขออาวุธเพิ่มเข้ามาช่วยเรื่องการรบแต่ก็ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ตอนนี้ยูเครนกำลังเข้าตาจนอย่างหนักล่าสุดในเพจ Facebook Allow the War World รอบโลกสงครามได้รายงานข้อมูลถึงความล้มเหลวของอาวุธตะวันตกในยูเครนโดยระบุว่ามีสาเหตุหลายประการที่ทำให้อาวุธของตะวันตกไม่ประสบความสำเร็จในยูเครนเหตุผลแรกและหลักคือการที่กองทัพยูเครนไม่มีความชำนาญในการใช้งานอาวุธสมัยใหม่เหตุผลที่ 2 คือความแตกต่างระหว่างความคาดหวังของรัฐเกี่ยวกับเงื่อนไขการใช้อุปกรณ์และความเป็นจริงของยูเครนจากภูเขาของอัฟกานิสถานไปจนถึงทะเลทรายของอิรักมีการใช้เจฟลินของอเมริกันภายใต้การดูแลอย่างเข้มงวดในยูเครนเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามไม่มีการควบคุมอาวุธพวกมันถูกเก็บไว้แบบสุ่มและจากนั้นก็นำไปใช้งานอย่างไม่ถูกต้องเหตุผลที่ 3 คือข้อผิดพลาดของกองกำลังนาโต้และสหรัฐประเมินกลยุทธ์และยุทธวิธีผิดพลาดอาวุธอย่าง NLAW เจฟลินไร้ประโยชน์ในเขตเมืองแต่บริษัทอาวุธจะไม่ยอมบอกถึงข้อด้อยของมันเพราะอาจทำให้ชื่อเสียงของบริษัทเสียหายเหตุผลที่ 4 คือการทุจริตรัฐมนตรียูเครนได้กล่าวแล้วว่าอาวุธตะวันตกไปไม่ถึงแนวหน้ามันถูกขโมยระหว่างทางและขายในตลาดมืดยังไม่มีตัวเลขที่แน่นอนแต่คาดว่าราคาก็น่าจะอยู่ที่ 50% ของราคาจริงเหตุผลที่ 5 คือมันอาจจะทำให้คุณประหลาดใจเพราะอเมริกาไม่ต้องการให้ยูเครนชนะตัวอย่างเช่นปืนใหญ่ซีซ่าไม่มีระบบนำวิถีเช่นเดียวกับ M777 ที่ไม่มีหน่วยควบคุมการยิงเจฟลินก็เป็นรุ่นเก่าและเก่ามากโดรนสวิตช์แบล็ดก็ไม่สามารถเปลี่ยนเกมได้อย่างที่เคียฟหวังอาวุธดังกล่าวไม่สามารถช่วยให้ชนะแม้แต่สงครามเล็กๆมันทำได้แค่สร้างความวุ่นวายและเป็นโฆษณาชวนเชื่อของฝั่งตะวันตกอย่างไรก็ตามค่ะได้มีชาวโซเชียลตั้งข้อสังเกตว่าเหตุใดสหรัฐได้แต่ช่วยยูเครนแต่ลึกๆไม่ได้หวังให้ยูเครนชนะซึ่งทาง Facebook ของ Allow the War World รอบโลกสงครามได้อธิบายไว้อีกว่าไม่มีใครอยากให้รัสเซียจนตรอกเขาต้องการให้รัสเซียอ่อนแอไม่ได้ต้องการให้แพ้พวกเขาจะได้หันไปมองจีนแบบไม่ต้องระแวงรัสเซียอันนี้คือความเห็นส่วนตัวของเพจค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอนอีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ